เมื่อวานฝนตกครับเมื่อวานฝนตกก็ เก็บได้นิดเดียวครับก็ ต้อง หยุดการเก็บครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานวันนี้ครับฝนหยุดแล้ว เป็นนิมิตหมายอันดีครับคงจะได้เก็บนะครับคงจะได้เก็บแล้วครับ ร่องรอยของน้ำฝนเยอะอยู่นะครับ วันนี้คงจะได้เก็บแล้วครับ เดี๋ยวคนงานก็คงจะมาแล้วครับวันนี้ครับ รับแรงไม่ไหวครับหักไปหนึ่งกิ่ง ฝนตกครับหักไปหนึ่งกิ่งครับไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะเก็บแล้วครับ วันนี้ก็คงจะต้องได้เก็บแล้วครับ นี่นะครับ หักไปหนึ่งกิ่งแล้วครับฝนตก ก็ไม่เป็นผลดีครับกับผลผลิตนะครับนี่ เราก็ค้ำเต็มที่แล้วครับ แต่ก็ยังหักอยู่นะครับ วันนี้ได้เก็บแน่นอนครับคนงานมาแล้ว คนงานมาแล้วครับตอนนี้ เก็บไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ นี่คนงานมาแล้วครับวันนี้แน่นอนนี่วันนี้คนงานมาแล้วครับ มาลุ้นครับจะได้เท่าไหร่ เก็บแน่นอนนะครับ สวยครับนี่
มันกินปล่อยฝนตก
นักน้ำฝนครับ มันเลยหักหน่วยมันใหญ่